สวัสดีครับ สวัสดีจ้า กินยังกันลูก มาฮอดจอดถึงแล้วครับ พี่น้อง FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ สวัสดีครับ นี่คือทางเข้างานคืนนี้นะครับผม ประตูซุ้มช้างนะครับ โอ้ นี่เวทีครับผม เข้ามา โอ้ พุ่นไป เอ้า ไอ้เนี่ยก่อนแม่ละ เป็นบ้านศิวดลมั่งนี่
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ โอ้ ฮะ โอ้ย สุดยอดเลยว่ะ
ไหนตุ๊กตา
นี่เด้ตุ๊กตา โอ้ จริงๆ ด้วย วัดฮักศิวดล <laughs> อันนี้ละเฮา บ้านฮักเฮา บ้านฮักเฮาทั้งนั้นแหละ
ว่างๆ เลย
นี่ปูสาดนี่ คุณ เดี๋ยวถ่ายคลิปไว้ที่ก่อน ปูต่อเพิ่นเลย เดี๋ยวจะเอาข้างหน้า อันนี้ละ อันนี้ละ บางนี้ละ เออ นี่ละ โอ้ย เฮ็ดอีหยังนี่ ฮะ พากันเฮ็ดอีหยังนี่ ปัดโธ่ ปัดโธ่ ปาด ผีเสื้อครับพี่ โอ้ ตกใจหมด ผู้ใดเฮ็ดล่ะ โอ้ย ผู้ใดเฮ็ดหยัง ตกใจหมด แต๋วแตกเลย ว้ายเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่มามื้อแรกนี่ ถือว่าพลาดนะ เห็นก่อนหมู่พี่น้อง เห็นก่อนหมู่ เห็นก่อนหมู่ ลูกสาวมาแล้วพุ่น แล่นไวๆ มาแล้ว เห็นแล้ว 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 ย้อนซ่อน จ้า สวัสดีจ้า โอ้
อุ้ย 17 Pro Max นี่
17 Pro
เขตมันซื่อ
บ่แม่นได้นี่ ฮันน่ะ
เขตมัน
แม่
พร้อม
หนูร่างกายหนูอะพร้อม หนูอะพร้อม แต่ว่าแม่ดูเสียงหนู
เออ
ซ้อมมา 3-4 มื้อตากหมอกตากลม
เมิบเลย
บ่เป็นหยัง เพิ่นมื้อแท้เป็นหยังคือเป็น
ตกตื่นเต้นเด้นี่
ตื่นเต้นเด้นี่ แม่เอาตุ๊กตามาฝากตัวเล็ก
ไหน
ตื่นเต้นเด้
ไม่ ยัง
ว่า
เดี๋ยวบ่ทัน
มึงก็ไปบอกเฮ็ดหยัง
โอ้ ลืม
ว้าย
ก็เลยตื่นเต้นซ้ำ มีละสิเศร้าบ่
กินข้าวกินน้ำแล้วบัดนี้
เศร้า วันนี้มีชุดใหม่ไหม
ไม่มีค่ะแม่ โอ้ มีอันนะ ชุดนักร้องมาไม่ทัน แต่ว่าชุดอันเพชรเอามาอยู่
สวยสวย
สวย
ชุดนักร้องก็เลยสิใส่อันเก่าก่อน
อ๋อ
เอาเดินหน้าไปทีว่าจะ
เนี่ยมันขนงามเลยเนี่ย มีหมดบ่
โอ้ คนแรกเลยเด้นี่ที่เขาไอโฟนพอนี่เว้ยเลย
มันตื่นเต้นแท้ พ่อซื้อมาจากมื้อละนี่
มาเวทีค่ะพี่น้อง
มาเด้อค่ะเด้อ
มา มา มาค่ะพี่น้อง
ปลอดโปร่งค่ะ ปลอดโปร่งไม่มีฝนนะคะ
สองมื้อ
ซื้อมาสองมื้อ อุ้ย ละดาราคนแรกบ่แม่
แม่ แม่ ดาราคนแรก
เธอ
เพิ่งซื้อมา 2 วัน
แม่ก็เอาเครื่องเก่าไปขาย
ไปเทิร์นเหรอ โอ้ ทางพุ่น
เอาเครื่องไปเทิร์น
14 ได้ 17,000
ถ้าฟ้าจะเอา 13 ไปเทิร์น
ประมาณ 10,000
12,000
12,000
13 ได้ 14,000
เออ
ความจำเท่าไหร่
ซื้อความจำนำดิ
เขาซื้อความจำนำดิ
256 ได้ 12,000 12,000 13,000 นี่นะ
แม่มา
พี่น้องเอ้ย
มาจ้ะ
เห็นแต่พ่อ
แม่หาสารหาหยังปูเต็มเลย
รับงานดู ครับ มาแล้วครับ ขอนั่งนำหน่อยเด้อ ข้างๆ นั่น <laughs> มาอ่านเบิ่ง เดินยังไงต้องแม่นของศิวดลแท้ๆ ใช่ไหมวะ <laughs> มาแล้วครับ บ้านฮักศิวดล สวัสดีครับ ขอนั่งข้างๆ นี่ <laughs> ของเต็มเลย โอ้ บอสโจทำอะไรครับผม ยัง โอ้ย เฮ็ดอลังการมาก สีนี่บ่ต้องพูดถึงเลยครับ สีฉูดฉาดมาก ปานนี่หยังก็ดิสนีย์แลนด์เลย <laughs> โอ้ มีพิณมีแคน ฮะ ชัดดีดี ซูม พูดอะ บ่ ตอนแรกทาสีส้มบ่ได้ สีอันนั้นไหม เออ สีส้มๆ ไหม มันบ่มีไหม จักเลยเอาสีขาวเลย
สีขาว
สวยดีเห็นดอกเว้ย บ่คือหมู่หั่นดอก อ๋อ มันบ่คือหมู่นี่แหละ ไปไปไป ออกแม่ลาไป ไปเบิ่งแมวล่านะครับผม เสี่ยโน สวัสดีครับ เสี่ยโนครับ
สำหรับวันนี้พี่น้องที่ได้ฟังได้เบิ่งไลฟ์สดอยู่ตอนนี้มั่นใจได้เลยว่าถ้ามาหน้างานตอนนี้ไม่ผิดหวังนะครับ พี่น้องจะได้เบิ่งได้ชมกันแบบว่าคุ้มค่าราคา
สุดยอดเลยอะ
พี่น้องนะครับ
สีเลย
บ่เปลืองกระเป๋า บ่เปลือง
งามครับ
กระเป๋าสตางค์ของพี่น้องนะครับ เป็นการประหยัดนะครับ
บ่ต้องห่วงเรื่องฝนครับ เพราะว่าฝนไปแล้วครับ
บัตรหน้างานคือเว้าอยู่นี่
ฝนไปหาเสียงอีสานแล้วตอนนี้ ฝนไปแล้วเหลือแต่ฟ้า เหลือแต่ฟ้าใส แค่ขนาดฟ้าก็สิรอดแล้วบ่รอด ซ้อมซุมื้อเนาะธรรมดา
สุดยอดอลังการครับผมแสงสีเสียงคืนนี้
เอาพี่น้อง เข้ากลุ่มนะครับ เข้ากลุ่มปิดได้เลย
เข้ากลุ่มเลยครับผม
ครับ อย่าสิไปเข้าห่วงจ้อๆ มันสิอังเนาะไอ้เนาะ
เอา ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับผม เดี๋ยวไปแมวล่าครับผม สวัสดีครับ